กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อคลิปนี้ก็สิเป็นประเด็นเด็ดประเด็นร้อนอีกแล้วพี่น้องก็สิมีทางเพจดังเนาะพี่น้องเนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะทางเพจอีเซียมนั่นละเพิ่นก็ได้โพสต์ถึงทางบอสบิ๊กแล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีทางอ่า เอฟ ซี ของทางบอสบิ๊กบ่พอใจพี่น้องเขาไปฟาดกันเดือดเลยพี่น้องเพิ่นก็โพสต์ไว้แบบนี้เนาะทางเพจโพสต์ว่าอ่าพวกมึงนี่นะชั่วนะตอนแพรวพราวไปยุโรปร้องเพลงเดินทางหลายประเทศ พวกจุดๆๆพากันแซะลุมสาบว่านางบ้านนอกว่าซั่นว่าใส่ชุดอะไรบ้างล่ะจับแก้วไวน์ไม่แพงบ้างละว่าซั่นว่ากินสเต็กบ้านนอกบ้างละว่าซั่นว่าแต่ที่พ่อพวกเธอพาลูกๆไปถึงโฮจิมินห์สภาพว่าแม่นตาสามล้อว่าซั่นว่าพาลูกๆตะเวนสัญจรงานวัดหลายจังหวัด ฟิลคือให้เลยพาลูกเที่ยวงานวัดปาเป้าลูกโป่งยิ่งลูกโป่งฟิลนั่นเลยว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าก็บอกอีกว่าตอนทีตอนแซะแพรวพราวเหยียดดูถูกแพรวพราวกันสนุกปากมาตอนนี้โดนล้อบ้างแซะบ้างรับกันให้ได้สิว่าซั่นว่าพี่น้องก็สิมีโพสต์อ่าถ้อยคำที่บ่สามารถอ่านออกอากาศได้หลายอันนะพี่น้องเนาะเจ๊ดวงก็ขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังอ่าเพียงแค่นี้นั่นล่ะนั่นในส่วนของทาง เอฟ ซี ทางบอสบิ๊กเนาะก็บ่พอใจพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้แบบนี้พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าที่พวกคุณก็แซะเขาตลอดไม่ใช่หรอต่อให้เขาพาเด็กไปวัดฟิลเหมือนปาโป่งเขาเพิ่งมาตั้งค่ายได้ปีเดียวเองไหนที่ว่าวงในตำนานไม่เคยเห็นเด็กไปเที่ยวไหนเลยว่าซั่นว่าตลกเนาะอันนี้คือเขาไปแบบใกล้ๆแบบง่ายๆแต่ที่พักหรูมากเลยถ้าสำหรับไปหมดค่ายถือว่าสุดยอดแล้วว่าซั่นว่าและต่อให้จะไปใกล้หรือไกลก็ทำให้มันได้เหมือนเขาก่อนว่าซั่นว่าพี่น้องเช่าแค่ที่พักเหมือนเขาให้ได้ก่อนว่าซั่นว่าวันไหนคุณแพรวพราวพาลูกๆในวงไปได้ขอชื่นชมเป็นอย่างมากค่ะว่าซั่นว่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี เนาะเพิ่นเขามาคอมเมนต์ตอบกลับทางเพจดังพี่น้องนั่นล่ะก็เลยมีทางอ่าทาง เอฟ ซี หลายท่านเนาะเพิ่นก็เขามาตอบกลับเม่นนี่กันพี่น้องบางท่านก็บอกว่ามาตอบกลับเพิ่นแน่เพิ่นเว้าให้แพรวพราวว่าบ่เคยมีปัญญาพาลูกน้องในวงไปเที่ยวว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นคอมเมนต์นี่เพิ่นก็เลยว่าอันค่าครองชีพที่เวียดนามถูกกว่าไทยเยอะว่าซั่นว่าเที่ยวเวียดนามถูกกว่าไทย อยากอวดอ้างว่าตัวเองรวยแน่จริงพาลูกทีมไปเที่ยวยุโรปสิว่าซั่นว่า ภาษาเที่ยวเวียดนาม เที่ยวไทยยังจ่ายแพงกว่าว่าซั่นว่าพี่น้องก็มาตอบกันเนาะแต่ละคนแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอันตั้งค่ายปีเดียวแต่ได้เท่านี้เราว่าเก่งนะ ต่อไปอีกหลาย ๆ ปีข้างหน้าเขาอาจจะพัฒนาไปเรื่อย ๆ ก็ได้นะ อันนี้เพิ่งปีแรกค่ะว่าซั่นว่าจะมี FC บ่พอใจนั่นล่ะพี่น้องว่าทางเพจนี่มาว่าทางค่ายโตเกียวว่าทางบอสบิ๊กนี่ ว่าเขาไปเที่ยว feel เหมือนงานวัดคิดได้จังใดประมาณนี้พี่น้อง ก็ยังบอกต่ออีกว่า ถ้าเมื่อใดที่ทางแพรวพราวพาลูกๆในวงไปเที่ยวได้คือจั่งบอสบิ๊กก็สิขอชื่นชมเป็นอย่างมากว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องทาง FC ของทางคุณแม่แพรวพราวเนาะเพิ่นก็บ่พอใจคือกันพี่น้องเพราะว่าก็คือจั่งแบบว่ามาดูถูกทางแพรวพราวว่าบ่มีอ่าบ่สามารถสิพาลูกวงไปเที่ยวแบบคือจั่งทางบอสบิ๊กพาลูกวงไปเที่ยวยกลำได้นั่นล่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า